สวัสดีครับ ผมปอน Enkronidus ในวันนี้ผมจะมาสอนท่าตระกูล Devils ครับ ซึ่งได้แก่ Devil's Sonic Devil's Around แล้วก็ Devil's Shadow ครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอให้เพื่อนๆดู แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าท่าตระกูลนี้จริงๆแล้วเป็นไฮบริดครับ โดยไฮบริดคือการเอาท่าสองท่ามารวมกันเป็นท่าท่าเดียว โดยท่าหนึ่งเริ่มแต่ไม่จบ แต่อีกท่าหนึ่งไม่เริ่มแต่จบครับ โดยท่า Devils ทุกท่าจะเป็นการรวมกันของท่า Twisted Sonic กับ Shadow ครับ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องทำท่าสองท่านี้ให้เป็นก่อน โดยมีลิงก์คลิปสอนอยู่ข้างล่างเลยครับ เริ่มกันด้วย Devil's Sonic ครับ เริ่มต้นในการจับปากกาเหนือศูนย์ถ่วงที่ช่องกลางนางครับ โดยเราจะทำ Twisted Sonic แบบคว่ำมือ มันจะมีแรงเหวี่ยงเกิดขึ้นครับ ทำให้ปากกาพออยู่ในท่านี้เนี่ย ให้เราเปิดช่องนิ้วค้างไว้ครับ โดยการปล่อยนิ้วกลางชี้ขึ้นนะครับ ส่วนนิ้วชี้ก็ปล่อยชี้ลงมา ปากกาก็จะสามารถขึ้นไปหมุนอยู่บนมือได้ครับ พูดง่ายๆคือมันคือการทำ Shadow โดยใช้แรงเหวี่ยงจากตอน Twisted Sonic ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะรับปากกาเนี่ย เราจะปิดช่องนิ้วให้ปากกาไปหมุนบนมือ โดยเราจะรับ โดยเราจะรับในช่องชี้กลางครับ เคล็ดลับของท่านี้เนี่ยคือเราจะต้องรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงของปากกาครับ เราจะต้องบอกตัวเองด้วยว่าปากกาสามารถตกได้ ย้ำนะครับว่าต้องจับปากกาหนึ่งส่วนถ่วงครับ จะเห็นว่าผมทำ Twisted Sonic มาแค่นี้นะครับผมปากกาก็จะสามารถหลุดขึ้นไปอยู่บนมือได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราโฟกัสไปที่การรับก็คือเราจะเอานิ้วชี้ขึ้นมาแทนส่วนนิ้วกลางจะลดลงครับ ก็คือสลับนิ้วกันนะครับ ก็จะสามารถรับปากกาในช่องชี้กลางได้ครับ เรามาต่อกันด้วย Devil's Around ครับ โดยวิธีทำท่านี้เนี่ยจะเหมือนกับ Devil's Sonic ครับ แต่ว่าตอนรับเราจะรับในช่องกลางนางแทนครับ วิธีการฝึกก็เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นลองมาดูภาพช้ากันดูครับ สำหรับการนำไปใช้ครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตำแหน่งการจับปากกาของสองท่านี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับ Twisted Sonic Blast ครับ อีกทั้งยังขึ้นต้นด้วย Twisted Sonic เหมือนกันอีก ดังนั้นเราทำคอมโบและปากกาอยู่เหนือศูนย์ถ่วงที่ช่องกลางนาง เราสามารถทำ Devil's Sonic หรือว่า Devil's Around ได้ครับ สำหรับคนที่ทำ Demon Sonic เป็นสามารถทำ Demon Sonic แทน Twisted Sonic ได้ครับ เพื่อที่จะสามารถทำ Demon's Devil's Sonic หรือว่า Demon's Devil's Around โดยหลักการฝึกก็เหมือนกันครับ โดยส่วนตัวผมมีลิงก์ที่ใช้บ่อยๆคือ เออสามารถทำ mid bust ต่อจาก Devil's Around ได้นะครับ ก็คือ เราสามารถ ใช้นิ้วกลาง bust ได้ครับ วิธีทำคือพอเรา Devil's Around เนี่ยเราจะยกนิ้วกลางแช่ไว้ครับ พอปากกาอยู่ในตำแหน่งนี้เราสามารถกระแทกมือขึ้นด้านขวาบนหรือว่าซ้ายบนสำหรับคนถนัดซ้าย และเราจะเอามือกลับมาไว้ที่เดิมครับ โดยปากกาเนี่ยจะมีไปโดนนิ้วนางแล้วก็นิ้วชี้ที่อยู่ด้านล่างนิดหน่อยด้วยดังนั้นเราจะปล่อยมือในลักษณะธรรมชาติ แค่ยกนิ้วกลางขึ้นมานิดหน่อยครับ แล้วก็โฟกัสไปที่การเคลื่อนมือครับ ลองมาดูภาพช้ากันครับ ต่อมาคือ Devil's Shadow ครับ โดยท่านี้จะกลับกันก็คือเราจะเอา Shadow ขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยมารวมกับ Twisted Sonic เป็นครึ่งหลังครับ เริ่มที่ช่องชี้กลางครับ โดยจับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงเสร็จแล้วเราจะทำ Shadow ไปช่องกลางนางครับ แต่ว่าเราจะยกนิ้วกลางขึ้นมาแช่ไว้ โดยปากกาเนี่ยก็จะแตะโดนนิ้วนางนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะลอดผ่านนิ้วกลางไป แล้วก็จะจบในช่องชี้กลาง พูดง่ายๆก็คือมันคือ Shadow ครึ่งแรกแล้วก็ Twisted Sonic ครึ่งหลังครับ เป็นครึ่งต่อครึ่ง สำหรับเคล็ดลับในการฝึกท่านี้ครับ คือหลังจากเหวี่ยงไปแล้วเนี่ย เราจะคิดสองอย่างครับ คือ เราจะคิดว่าให้เรารับในช่องกลางนางครับ แล้วก็ให้พุ่งความสนใจไปที่การยกนิ้วกลางขึ้นมา ที่เหลือเนี่ยปากกามันจะประมาณว่ามันจะทำของมันเองครับ เราแค่รอรับเฉยๆ แล้วก็ตวัดปากกามาเหมือนท่อนหลังของ Twisted Sonic ครับ ลองมาดูภาพช้ากันครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าท่าตระกูลนี้จริงๆแล้วเป็นไฮบริดครับ โดยไฮบริดคือการเอาท่าสองท่ามารวมกันเป็นท่าท่าเดียว โดยท่าหนึ่งเริ่มแต่ไม่จบ แต่อีกท่าหนึ่งไม่เริ่มแต่จบครับ โดยท่า Devils ทุกท่าจะเป็นการรวมกันของท่า Twisted Sonic กับ Shadow ครับ ดังนั้นจำเป็นที่จะต้องทำท่าสองท่านี้ให้เป็นก่อน โดยมีลิงก์คลิปสอนอยู่ข้างล่างเลยครับ เริ่มกันด้วย Devil's Sonic ครับ เริ่มต้นในการจับปากกาเหนือศูนย์ถ่วงที่ช่องกลางนางครับ โดยเราจะทำ Twisted Sonic แบบคว่ำมือ มันจะมีแรงเหวี่ยงเกิดขึ้นครับ ทำให้ปากกาพออยู่ในท่านี้เนี่ย ให้เราเปิดช่องนิ้วค้างไว้ครับ โดยการปล่อยนิ้วกลางชี้ขึ้นนะครับ ส่วนนิ้วชี้ก็ปล่อยชี้ลงมา ปากกาก็จะสามารถขึ้นไปหมุนอยู่บนมือได้ครับ พูดง่ายๆคือมันคือการทำ Shadow โดยใช้แรงเหวี่ยงจากตอน Twisted Sonic ครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะรับปากกาเนี่ย เราจะปิดช่องนิ้วให้ปากกาไปหมุนบนมือ โดยเราจะรับ โดยเราจะรับในช่องชี้กลางครับ เคล็ดลับของท่านี้เนี่ยคือเราจะต้องรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงของปากกาครับ เราจะต้องบอกตัวเองด้วยว่าปากกาสามารถตกได้ ย้ำนะครับว่าต้องจับปากกาหนึ่งส่วนถ่วงครับ จะเห็นว่าผมทำ Twisted Sonic มาแค่นี้นะครับผมปากกาก็จะสามารถหลุดขึ้นไปอยู่บนมือได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราโฟกัสไปที่การรับก็คือเราจะเอานิ้วชี้ขึ้นมาแทนส่วนนิ้วกลางจะลดลงครับ ก็คือสลับนิ้วกันนะครับ ก็จะสามารถรับปากกาในช่องชี้กลางได้ครับ เรามาต่อกันด้วย Devil's Around ครับ โดยวิธีทำท่านี้เนี่ยจะเหมือนกับ Devil's Sonic ครับ แต่ว่าตอนรับเราจะรับในช่องกลางนางแทนครับ วิธีการฝึกก็เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นลองมาดูภาพช้ากันดูครับสำหรับการนำไปใช้ครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตำแหน่งการจับปากกาของสองท่านี้จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับ Twisted Sonic Bust ครับ อีกทั้งยังขึ้นต้นด้วย Twisted Sonic เหมือนกันอีก ดังนั้นเราทำคอมโบและปากกาอยู่เหนือศูนย์ถ่วงที่ช่องกลางนาง เราสามารถทำ Devil's Sonic หรือว่า Devil's Around ได้ครับ สำหรับคนที่ทำ Demon's Sonic เป็นสามารถทำ Demon's Sonic แทน Twisted Sonic ได้ครับ เพื่อที่จะสามารถทำ Demon's Devil's Sonic หรือว่า Demon's Devil's Around ในหลักการฝึกก็เหมือนกันครับโดยส่วนตัวผมมีลิงก์ที่ใช้บ่อยๆ คือเออสามารถทำ Mid Bust ต่อจาก Devil's Around ได้นะครับ ก็คือเราสามารถใช้นิ้วกลาง bust ได้ครับ วิธีทำคือพอเรา Devil's Around เนี่ยเราจะยกนิ้วกลางใช่ไหมครับ พอปากกาอยู่ในตำแหน่งนี้เราสามารถกระแทกมือขึ้นด้านขวาบนหรือว่าซ้ายบนสำหรับคนถนัดซ้าย และเราจะเอามือกลับมาไว้ที่เดิมครับ โดยปากกาเนี่ยจะมีไปโดนนิ้วนางแล้วก็นิ้วชี้ที่อยู่ด้านล่างนิดหน่อยด้วย ดังนั้นเราจะปล่อยมือในลักษณะธรรมชาติ แค่ยกนิ้วกลางขึ้นมานิดหน่อยครับ แล้วก็โฟกัสไปที่การเคลื่อนมือครับ ลองมาดูภาพช้ากันครับ ต่อมาคือ Devil's Shadow ครับ โดยท่านี้จะกลับกันก็คือเราจะเอา Shadow ขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยมารวมกับ Twisted Sonic เป็นครึ่งหลังครับ เริ่มที่ช่องชี้กลางครับ โดยจับปากกาใต้ศูนย์ถ่วงเสร็จแล้วเราจะทำ Shadow ไปช่องกลางนางครับ แต่ว่าเราจะยกนิ้วกลางขึ้นมาแช่ไว้ โดยปากกาเนี่ยก็จะแตะโดนนิ้วนางนิดหน่อย เสร็จแล้วก็จะลอดผ่านนิ้วกลางไป แล้วก็จะจบในช่องชี้กลาง พูดง่ายๆก็คือมันคือ Shadow ครึ่งแรก แล้วก็ Twisted Sonic ครึ่งหลังครับ เป็นครึ่งต่อครึ่ง สำหรับเคล็ดลับในการฝึกท่านี้ครับ คือหลังจากเหวี่ยงไปแล้วเนี่ย เราจะคิดสองอย่างครับ คือ เราจะคิดว่าให้เรารับในช่องกลางนางครับ แล้วก็ให้พุ่งความสนใจไปที่การยกนิ้วกลางขึ้นมา ที่เหลือเนี่ยปากกามันจะประมาณว่ามันจะทำของมันเองครับ เราแค่รอรับเฉยๆ แล้วก็ตวัดปากกามาเหมือนท่อนหลังของ Twisted Sonic ครับ เรามาดูภาพช้ากันครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วพบกันในอาทิตย์หน้าครับ